ใครตัวการ
จูหรือเปล่าพี่จูเลยดูหน้าพี่จูเยอะกว่าเพื่อน
จูหรือเปล่า ดูสงสัยพี่จูแน่นอน ฮะ
ดูหน้าพี่จู
ดูหน้าพี่จูสิ
ใครตัวการ
ใครตัวการบอกมา ฮะ ใครตัวการ ใครตัวการ ฮะ
ตัวการอยู่นี่
นี่แหละเดี๋ยวไปบอกยายก่อน ไปบอกยาย
อ่ะแบ่งกัน
เอาเล่นลูกอ่ะ อันนี้ยิงพ่อเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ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 
ไม่มีใครยิงตัวเอง เอาพ่อยิงตัวเองเลยเอาอีก จูบพาพี่บ๊อบวิ่งเด้อไปแล้วพาพี่บ๊อบตัวการเล่นสงกรานต์วันนี้ ขี่ช้างเล่นสงกรานต์ไปเลย
ยังไม่ถึงวงถึงวันเล่นแล้ว เนี่ย
โดนพ่อดุนะคะแม่ๆเล่นก่อนเพื่อน
เล่นก่อนเพื่อนก่อนชาวบ้านเขานี่ เข้าใจไหม
สนกว่าลูกก็พ่อนี่แหละ เอา มูนาว อย่าให้น้อยหน้าถนนสีลม นี่ตีลังกาด้วย ฮึบ อึ๊บ นี่
ยังไม่ถึงวงถึงวันเล่นแล้ว เนี่ย
โดนพ่อดุนะคะแม่ๆเล่นก่อนเพื่อน
เล่นก่อนเพื่อนก่อนชาวบ้านเขานี่ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ฮะ
พากันปะแป้งเล่นสงกรานต์ก่อนเพื่อน
ยิงตูดเลยนี่ฮะ
นี่
ฮะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องจูเนียร์
ยิงตูดเลย
Family นะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เคารพรักทุกท่าน มาดู ยังไม่ถึงวันเลย
ยังไม่ถึงวันเต็มหน้าเต็มตา
ใครให้เล่นบอกว่ายังไม่ถึงวัน
พี่ทั้งน้อง
ฮะ
ฮะ
ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ใครตัวการ
ใครตัวการบอกมาสิหนาวหรือเปล่า
หนาวหรือเปล่า
ฮะ
พี่บี้
หรือเปล่า
นี่เลยหลักฐานคุแป้ง มีคุแป้งนู่นพี่บ๊อบด้วย หรือว่าหนาว
หนาว
บอกว่ายังไม่ถึงวันไง บอกว่ายังไม่ถึงวันอย่าเพิ่งเล่น นาวบอกว่าหนูไม่รู้เรื่องนะ ใครตัวการกันแน่
บอก ใครตัวการบอกมาสิ
ฮะ
ใครตัวการ
จูหรือเปล่าพี่จูแหละดูหน้าพี่จูเยอะกว่าเพื่อน
จูหรือเปล่า ดูสงสัยพี่จูแน่นอน ฮะ พี่จูหรือใคร ฮะ
พี่จูแหละดูหน้าพี่จูก่อนค่ะแม่ๆเนี่ย
ดู
ดูหน้าพี่จู
หน้าพี่จูสิ
ใครตัวการ
ใครตัวการบอกมา ฮะ ใครตัวการ ใครตัวการ ฮะ
ตัวการอยู่นี่
นี่แหละเดี๋ยวไปบอกยายก่อน ไปบอกยายหาหนาวก่อน
ตัวการอยู่นี่ พ่อวิ่งไล่ฉีดลูกดูสิ
เล่นของการเนาะ
ฉีดเลยพ่อพ่อจิ้วจิ้วเลย ฉีดเลยพ่อ เอ้า จิ้วจิ้ว พ่อตัวการ พี่ปุ้ย เอาเลยพ่อเอาไปจูก่อนเพื่อนเลยพ่อ โดนพ่อฉีดน้ำใส่แล้วเอ้ามุน สนกว่าลูกก็พ่อนี่แหละเอ้า มูนาว ดูมูนาว ฉีดจิ้วใส่ก้นไปจูเลยพ่อ ใส่ก้นยายหน่อย ซ้อมเล่นสงกรานต์ก่อนเพื่อนเลย เอ้า หนาวมูนาววิ่งหนี หนาวบอกว่าหนาวไม่เล่น
ไม่เล่นหรอ ว้าว ไม่มีใครเล่นกับพ่อเลย
ไม่มีใครเล่น
ก็เป็นเหมือน
พ่อตัวการ พ่อตัวการดูก่อน
เอาพี่เอาแบงมาเลยจะลองเลย
เออ
เอากูบอกเอาละเอาไปเลยเอาลูก อะ เอาลูก
เอามาเร็วเอามาเร็วโยนมาเลยพี่บ๊อบ
โอ้
มาแล้ว
โอ้
จับดีๆจับตรงหูด้วย พาพี่บ๊อบวิ่งเด้อไปแล้วพาพี่บ๊อบตัวการเล่นสงกรานต์วันนี้
โอ้
ขี่ช้างเล่นสงกรานต์ไปเลย เออเฮ้อ ไปแล้ว เดี๋ยวพี่ถือคุพี่ ถือคุไปเลยดู พี่บ๊อบหนูจะเล่นกับพี่บ๊อบสองคน
นะสาวน้อย
เอาถือปืนเลยพี่จู
เดี๋ยวบนยิงลูก นี่กดตรงนี้กดตรงนี้ นี่
อ่ะแบ่งกัน
เอาเล่นลูกอ่ะ อันนี้ยิงพ่อเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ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 
ไม่มีใครยิงตัวเอง เอาพ่อยิงตัวเองเลยเอาอีก
เออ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  เออเออ
จูว่าพ่อเต็มไหม ไปจูเนาะไปจูเนาะ พ่อเต็มไหมเนี่ย
ของแท้
เอาไปท่านู้นละ150ท่าพ่อ สงกรานต์ปีนี้อย่าให้น้อยหน้านะ อย่าให้น้อยหน้านะ อย่าให้น้อยหน้าถนนสีลม นี่ตีลังกาด้วย ฮึบ อึบ นี่ เล่นใหญ่มาก เสร็จ ไม่มีปืนสู้เขาเลย ไม่มีปืนสู้เขาเลยพี่จูพรุ่งนี้ไปซื้อปืนเลยนะลูกปืนฉีดน้ำ <laughs> ไม่มีปืนสู้เลยค่ะแม่ๆต้องแบบลงทุนซื้อปืนให้จูละ โหโดนพ่อจ๋าฉีดไฟเดียวเลยแย่เลยก้นเปียกหมด <laughs> พ่อก็ฉีดแต่ก้นจูก้นจูเปียกหมด หนูโกรธแล้วนะไม่แบ่งกันเล่นเลยอ่ะ พ่อเล่นคนเดียวตลอดเลย
วายวายวาย โอ้ย
โอ้